แฟ้มคดีขอความช่วยเหลือหมายเลข 238 ตาย 8 ศพ หลังรับขัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญคุณเป้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณเป้คะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะไอ้เรื่องที่บอกว่าเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับไสยศาสตร์ต่างๆเนี่ย
ตั้งแต่ ตอนเป็นนักเรียนเลยค่ะ
นักเรียนเลยเหรอ
13 14ค่ะ
อุ้ยมัธยมเลยนะ
ใช่ค่ะ
ม.2 ไหมม.1 ม.2 ไหมคะ
ม.2
ไปเกี่ยวกันยังไงอะคะเด็กม.2 กับไสยศาสตร์เนี่ย
ก็วัยคึกคะนองค่ะตอนนั้น แล้วมีพี่เขยค่ะ เป็นร่างทรงแล้วทำเกี่ยวกับของเขมร
เขาอ้างว่าเขาทำของได้
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับของเขมรด้วย
เอาแล้วตอนนั้นเด็กม.2 จะอยากทำของไปทำอะไรอะคะ
คึกคะนองค่ะแบบเหมือนเวลาเราเกลียดใครหรือเรารักใครอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากทำให้ผู้ชายเขารักบ้างอะไรบ้าง
โอ้มันเริ่มจากรักในวัยรุ่นนะครั้งแรกที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คืออยากจะให้พี่เขยเนี่ยทำของให้ผู้ชายมารักเรา
ค่ะ
แล้ววิธีการทำมันทำยังไงเหรอคะ
อันนี้หนูไม่เคยเห็นนะคะเขาบอกทำจากเลือดหมาดำ
เลือดหมาดำ
แล้วก็ต้องมีอะไรกับเขา
อะไรนะ
ต้องมีอะไรกับหมอ
ต้องมีอะไรกับหมอ
อุ้ย
ใช่
ทั้งที่ตอนนั้นเราก็ยังเป็นเยาวชน
ค่ะ
แล้วเรามีไหมครับขอโทษ
เด็กมาก
มีค่ะ
เอ้ย
มี
คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะพี่ๆเรื่องที่น่าตกใจนะอันนี้บอกเอาไว้ถ้าเกิดว่ามีน้องๆดูอยู่นะคะเรื่องนี้เนี่ยอันนี้ให้ฟังเอาไว้เป็นอุทาหรณ์เลยเด็กๆตอนนั้นอายุ14เขายังไม่มีวิจารณญาณในการตัดสินใจพอใช่ไหมพี่
ถูก แล้วข้อสำคัญก็คือผิดกฎหมายด้วย
อืม
นั่น
ใช่
ตอนนี้ตัวยังอยู่ไหม
เขาไม่ได้ติดต่อกันแล้วค่ะ
ไม่หมายความว่าคิดว่าชีวิตมันยังอยู่ไหมไอ้คนเนี้ย
ยังมีชีวิตอยู่ไหม
เขาพิการค่ะยังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่ตามหาไม่
พิการด้วย
โอ้พิการ
ยากหรอก
คนพิการด้วยนะทำแบบเนี้ย
ด้วย ไม่แล้วตอนที่ทำก็พิการด้วยเหรอ
เขาเป็นโปลิโอตั้งแต่กำเนิดค่ะ
โอ
โอ้
้
เนี่ยพิการทั้งจิตใจพิการทั้งร่างกายคนแบบนี้
อืม
แล้วขั้นตอนในการทำค่ะเขา หลอกคุณว่าต้องมีเพศสัมพันธ์กันเพื่อเอาอสุจิเขาไปผสมกับเลือดหมาดำ แล้วเอามันไปทำอะไรต่อคะ
ก็เอามันทำพิธีอะค่ะแล้วก็เอาเหมือนไปพรมกับสิ่งของเพื่อที่จะให้ผู้ชายที่เราชอบอะรักอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นคุณเอาไปพรมกับอะไรอ่ะ
กับดอกไม้ค่ะครั้งแรกจะให้ผู้ชายทานแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบนั้น
อ๋อตอนแรกเขาบอกให้กินด้วย
ใช่ค่ะ
ให้กินอสุจิกับเลือดหมาดำมานะ
ค่ะ
เฮ้ยมัน
แม่งเลวอ่ะ
โอ
ศาสตร์ไหนวะเฮ้ย
้ย จิตใจมันทำด้วยอะไรวะพี่ก็คือมันตั้งใจให้เราอะเอาใส่อาหารไปเพื่อให้เขากินแต่เราไม่ทำ
ค่ะ
เราบอกเขาว่าเราไม่ทำเราขอทำอย่างอื่นเขาก็เลยแนะนำให้เราเอาใส่ดอกไม้โปรยโปรยพรมพรมไปแล้วก็เอาไปยื่นให้กับพี่ผู้ชายคนนั้น
ค่ะ หนูฝากเพื่อนไปค่ะ
ฝากเพื่อนไปแล้วเพื่อนได้ให้ไหม
อันนี้หนูไม่ทราบเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราทำด้วยวัยรุ่นนะคะ
ค่ะ
คิดสนุกเฉย
แล้วผู้ชายคนนั้นถามจริง เขาชายตามามองเราบ้างไหม
ๆไม่ค่ะ
อืม
ไม่ด้วย
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
เนี่ยหัวใจนะของวัยรุ่นน่ะอยากทำให้เขารักอ่ะยอมเอาตัวเองไปนอนกับคนเป็นโปลิโออ่ะ
อืม
เพื่ออยากให้เขาหันมามองอ่ะ
อืม
สุดท้ายเขาไม่เหลียวแลเลยนะหลังจากครั้งนั้นผ่านไป
ก็ทำอีกค่ะ
ฮะมีอีกเหรอ
ใช่ค่ะ
ทั้งที่คุณก็รู้ว่าไม่ได้ผลนะคะ
ใช่ค่ะรอบนี้ทำเป็นหุ่น เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ใส่ลงไป ทำเป็นหุ่นปั้นเป็นดินน้ำมันนะคะปั้นเป็นรูปปั้นผู้ชายกับผู้หญิงประกบกันอย่างนี้
ต้องไปนอนกับหมอไหมคราวนี้
ค่ะ
ก็ต้องนอนค่ะ
ก็ต้องนอนอีก
โอ้
คือ
แล้วเขาจะเอาอสุจิไปทำอะไรเอาออกมาไปทำอะไรเขาบอกไหมคะ
อื้อหือ
เขาก็มาหยดใส่ในรูปปั้นนะคะ
เราเห็นทุกขั้นตอน
หนูไม่เห็นค่ะหนูหลับตา เพราะหนูก็รังเกียจแต่เราก็เหมือนแบบว่าอยากให้ ผู้ชายคนนั้นชอบ
แม้ว่าเราจะรังเกียจ
อืม
ใช่ค่ะ
เขาด้วยความที่เขาเป็นผัวพี่เรา เราก็หลับตาอย่างเดียวเลย
ใช่
จนมันเสร็จสิ้นลง
ใช่ค่ะ
และไอ้หุ่นปั้นที่เอามาคุณเอาไปทำยังไงต่อคะ
ก็มาเก็บไว้ใต้ที่นอนค่ะใต้ที่นอนใต้หมอน
ของเราเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณก็นอนทับอสุจิหมอปริโอคนนั้น
ใช่ค่ะไว้บนหัวนอนอย่างนั้นค่ะ
มันได้ผลไหม
ตอนนั้นหนูก็ไม่ได้ชอบผู้ชายคนนั้นแล้วค่ะ
อ้าวคือคุณเป้กำลังจะบอกเราว่าพอเราทำไอ้ตัวคู่นั้นมานอนแล้วเนี่ยเราก็เกิดเปลี่ยนใจละเราไม่ได้ชอบผู้ชายคนนี้ละเราไปชอบผู้ชายคนใหม่แทนแล้วเท่ากับว่าไอ้สองครั้งที่เราทำไปไม่ได้ผลอะไรกลับมาเลย แล้วหลังจากนั้นคุณเป้มีความรักครั้งใหม่ มันเป็นยังไงคะ
ก็ รักครั้งใหม่พ่อของเด็กๆก็เป็นลูกของหลวงเตี่ยค่ะ ความหมายก็คือแม่ผัว แกเป็นคนนับถือเกี่ยวกับไสยศาสตร์อยู่เลยแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นสายไสยศาสตร์อีกแล้วด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็เวลาแกมีอะไรแกจะดูดวงแกจะบวชแกลูกแกจะอะไรอย่างเงี้ยแกก็จะไปหาร่างทรงองค์นี้ซึ่งร่างทรงองค์เนี้ย แม่ผัวค่ะยกลูกให้เป็นลูกของร่างทรงองค์เนี้ยค่ะ
แม่ผัวยกสามีคุณก็คือลูกชายของเขาให้เป็นลูกของร่างทรงอีกทีนึงเพื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขารับกันมาแล้วนะคะ
น่าจะเป็นการแก้เคล็ดอะกิ้ง
อ๋อเหรอเอาเหมือนฝากเป็นลูกหมอปลา
ครับเป็นการแก้เคล็ด ตามความเชื่อครับ
ก็เลยฝากเอาลูกชายตัวเองไปฝากเป็นลูกของร่างทรงอีกทีแล้วเราเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงคะ
หนูก็ไปเป็นสะใภ้อะค่ะ พอไปเป็นสะใภ้แล้วถ้ามาได้ลูกเขาอะค่ะหนูก็ต้องไปรับขัน
อ๋อ
รับพาน ถวายให้เขาว่าฝากตัวเป็นลูกสะใภ้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็ไปรับกับหลวงเตี่ยองค์นี้
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนถามหนูว่าหนูเคยไปทำอะไรมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่ได้บอกว่าหนูเคยทำอะไรเคยไปขโมย ตอนเรียนหนูก็ขโมย หนูไม่แน่ใจว่าเป็นกุมารหรือเปล่า เป็นของพ่อค่ะ เป็นองค์ดำๆเล็กๆผู้ชายแล้วเวลาหนูไปสอบไปอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ใส่กระเป๋านักเรียนไปพอหนูเอาไปหนูก็ไปเล่นไปอะไรที่โรงเรียนเงี้ยแล้วหนูก็ปล่อยทิ้ง
อ๋อ
หนูก็ไม่รู้ว่ายันเท้าปัญญาหายไปไหน
อ๋อ
คราวนี้พอหนูมาได้สามีอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ว่าเขาก็เลยท้วงว่าไปทำอะไรมาไหม มีอะไรดำๆตาม มีเด็กกุมารตามอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือว่าแบบไปทำแท้งมาหรือเปล่า คราวนี้หนูก็เลยบอกว่าไม่มีค่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยบอกว่า ให้รับซะนะเดี๋ยวเขาจะทำมึงแต่ก็ไม่ได้พูดว่าทำอะไร
อา
ตอนนั้นณเวลานั้นน่ะหนูก็ไม่ได้เชื่อ 100% หนูก็ไปที่อื่นอีกที่เป็นฤาษีอะค่ะ เขาก็ทักเหมือนกัน
อืม
ว่ามี กุมารตาม อย่างเงี้ยค่ะ คราวนี้พอบอกว่ามีกุมารตามมีอะไรไม่รู้ดำๆตาม
อืม
หนูก็เลยอ่ะ สงสัยจะจริงหนูก็เลยตัดสินใจไปรับที่หลวงเกีย
ค่ะ
แล้วก็รับขัน
ค่ะ
แล้วก็ขันเป็นใบสีอะค่ะใหญ่ๆแล้วก็ซื้อ ล่าง ไปให้เขาเบิกเนตร
คือหมายถึงซื้อรูปปั้นอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะรูปปั้นกุมารค่ะ
กุมารเอาไปให้เขาเบิกเนตรให้เพื่อจะได้ให้ที่ตามเราอยู่เนี่ยย้ายเข้าไปสิงอยู่ในร่างกุมาร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพอคุณรับมาเสร็จแล้วยังไงต่อคะ
ก็มีเหตุการณ์มาเรื่อยๆเลยค่ะ ตอนของสามีหนูอ่ะเขาก็บอกหนูตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ตายก็ติดคุก
เอ้า
แต่มันก็เป็นจริงค่ะไม่ตายก็ติดคุกยันถึงปัจจุบันเนี้ยเขาก็เสียชีวิตลงไปแล้ว
ตายไปแล้วด้วย เขาโดนทักนี่ไงพี่หมอปลา โดนทักมานะตอนนั้นว่าไม่ตายก็ติดคุก
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตายจริงๆนอกเหนือจากสามีเราที่มีอันเป็นไปตามที่เขาทักแล้วเนี่ยมีอะไรอีกบ้างที่ทำให้เรารู้สึกว่า
ใช่ค่ะ
มันน่าเชื่อมันน่าศรัทธา
แรกๆที่หนูรับมานะคะ หนูก็ขอเขาอย่างเงี้ยว่าขอให้เหมือนถ้าเราตอนเราเลี้ยงนะคะ
ค่ะ
มันก็มีแบบว่าขึ้นขึ้นลงลงอะค่ะชีวิตขึ้นขึ้นลงลงพอถ้าเราไม่เลี้ยงมันก็เหมือน drop ลงประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็มีชีวิตที่ เดี๋ยวคนนั้นเจ็บคนนี้ป่วยคนนี้ใกล้ตายคนนี้บางทีก็เกิดกับตัวหนูหนูก็ลดความบ้างอะไรบ้างอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
อ
เกิดื
ม
ขึ้นค่อนข้างที่จะบ่อย
เรารับขันมาประมาณช่วงปีไหนพอจะจำได้ไหมคะ
ปี 59ค่ะ
ปี59รับขันมาปี59หลังจากนั้นปีถัดไปปี60 มีคนตายคนแรก
อ่า
ใช่ค่ะ ปู่ค่ะ
คุณปู่
ใช่ค่ะ
ตายด้วยโรคอะไรคะ
ล้ม เฉยๆค่ะ ล้มแล้วก็เข้าห้อง ICU อย่างเงี้ยก็มานอนติดเตียงก็เสียชีวิตเลย พอปู่เสียใช่ไหมคะสวดได้2 คืนนะคะ พ่ออยู่ดีก็เสีย
ติดกันเลยอะเหรอคะ
พ่อ ใช่ค่ะก็คือสวดปู่คืนที่2สวดเสร็จยังไม่ทันเผาค่ะก็เลยต้องสวดคู่กัน
ยังไม่ได้เผาเลยอะ
อ
โอ
พ่ออายุเท่าไหร่อ่ะ
ื ม
พ่ออายุเท่าไหร่
้
50ค่ะ50 กว่า
มีโรคประจำตัวไหม
เขาแข็งแรงปกติเลยไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไร ก็คือวันนั้นอ่ะเขาก็มาสวดงานศพปู่ พอมาสวดงานศพปู่อะค่ะเขาก็บอกว่าเขาร้อน อาการร้อนเหมือนคล้ายๆคนธาตุไฟแตกอะค่ะเขาก็พัดลมจี้ตัว พอพัดลมจี้ตัวเสร็จใช่ไหมเขาก็แบบชัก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 อะค่ะก่อนที่เขาจะตายแล้วชักอะเขาเพ้อหาหนู แล้วก็ขาดใจ ไปถึงโรงพยาบาลหมอบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่าร่างกายลุงเขาตายไปแล้ว
คือระบบอวัยวะล้มเหลวอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นในปี 60 เนี่ยเสียคุณปู่กับเสียคุณพ่อ
ใช่ค่ะ
ปี 61 ไม่มีใครเสียแต่ปี 62 ใครคะ
มาอีก
คุณตาค่ะ
คุณตา
อืม
ใช่ค่ะก็เสียเฉยๆค่ะไปเสียที่โรงพยาบาลไม่ได้มีโรคประจำตัวเหมือนกัน
ลำดับต่อไปพอปี 62 ปั๊บปี 63
เป็นยายค่ะอันนี้ของคุณยายก็ต้องบอกก่อนเขามีโรคประจำตัวเบาหวาน
เบาหวาน
อืม
เสียจากเบาหวานเลยไหมคะอ่ะปี 63 แล้ว
อ่ะ
ปี 64
ปี64ก็จะเป็นแม่ค่ะ แม่หนู
เอาแม่หนู
ใช่ค่ะ
ไม่เป็นไรอะคะ
โดนรถชนค่ะ
โอ
อ๋ออุบั
อ๋อ
้
ติเหตุ
อุบัติเหตุยังไงคะ
ก็ไปขายข้าวโพดต้มแล้วก็อยู่หน้าบ้านค่ะกำลังจะข้ามถนนขับมอเตอร์ไซค์ แล้วก็มี รถเก๋งค่ะ ขับมาอย่างเร็วเลยค่ะ ก็ชนแม่หนู
อืม
แล้วแม่หนูก็คอหักตายคาที่บนรถเลย
อื
อืม
ม
นี่เท่ากับว่าก็ตายต่อเนื่องกันมา
อืม
อืม
65 คนที่ตายคือ
สามี
สามี
สามีที่หมอดูทักไง
อ่าว่าไม่ตายก็ติดคุกป่ะ
นี่ไง
ใช่ค่ะโดนไฟช็อต
แล้ว โดนไฟช็อตยังไงคะ
ไปหาปลาในทุ่งนาค่ะทุ่งนานั้นนะคะ เขาช็อตหนู
อ๋อ
แล้วก็เหมือนจะไปหาปลาในทุ่งนาเขา มาเจอศพตอนเช้า
ปี 66 คนที่เสียชีวิตคือ
พี่สาว
คนที่เป็นแฟนกับร่างทรงปริโอที่หลอกลวงคุณตั้งแต่ตอนคุณอายุ14 ใช่ไหมคะเขาเป็นอะไรเสียชีวิตคะ
ใช่ค่ะ อาการเหมือนพ่อค่ะแน่นหน้าอกบอกว่าร้อนเอาพัดลมจี้ตัว
อืม
แล้วก็ชักแล้วก็เสียชีวิต
โอ้ย
พี่สาวอายุเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนั้น40เองค่ะ
40 ต้นๆเอง
ใช่
โอ้
อืม
เอ๊ะแต่พี่แปลกใจนะตายตายตายแต่ละคนเนี่ยแล้วหนูไปอยู่ใกล้ๆคนตายด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
คือพอมันหนูมาอยู่แล้วก็มีการตายเกิดขึ้นทันทีอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะหนูไปอยู่ตรงไหนก็จะมี
ก็มีตายตรงนั้น
ใช่ค่ะ
เอาแล้วคือปี66แล้วมีตายอีกไหม
ปี67เมื่อที่ผ่านมาพฤศจิกาคือย่าค่ะ
ปีที่แล้วนะ
ใช่ค่ะย่าก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวและแข็งแรงมาก แกก็ตื่นปกติตี 5อะไรทุกวันอยู่ดีๆแกก็วูบไป แล้วหมอก็บอกว่าแกเป็น heat stroke
เป็น heat stroke
อ๋อผู้สูงวัยมีโอกาสมากเลยนะคะโรคนี้
ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
อืม
แล้วคุณย่านี่ตอนที่จะเสียนี่อยู่ใกล้ๆเราอีกป่ะ
อยู่ใกล้ๆค่ะแล้วแกก็จับมือหนูตลอดแล้วแกก็
เสียต่อหน้าเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
เท่ากับว่าตั้งแต่ปี 60 จนถึงปี 67 8 ศพ
อืม
ไปศพ
ที่ว่าเนี่ย
โอ้ย 8 ศพ
อืม
60 มี2ศพก็คือเป็นคุณปู่กับคุณพ่อหลังจากนั้นเว้น1ปีปี 62 ก็เป็นคุณตา
อืม
ปี 63 เป็นคุณยายปี 64 เป็นคุณแม่ปี 65 เป็นสามีปี 66 คือพี่สาวปี 67 คือคุณย่า และพี่ๆทราบไหมคะว่าปี 68 คนที่โดนทักว่าจะตาย คือลูกของเธอค่ะ
โอ้ย
ฮะ
ใช่ค่ะ ลูกสาวคนเล็กนะ
ใครเป็นคนทักคะ
เขาบอกองค์พ่อปู่ แม่สามีอ่ะเขาก็โทรมาบอกว่า มึงเอาลูกมึงมาก่อนที่ลูกมึงจะตายลูกมึงหมดอายุไขแล้วเพราะมันเคยตายมาแล้ว
ฮะ
ลูกหนูคนเล็กเขาเคย หมดเขาเคยเสียมาแล้ว
เคยตายแล้วฟื้นขึ้นมาอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะลูกหนูเป็นไข้สูง ก็เลยพาไปหาคลินิกใกล้บ้าน หมอคลินิกเขาก็ฉีดยาให้ลูกหนูชัก ปากเขียวหมดสติแล้วก็ชีพจรหยุดเต้น
โอ้
หมอเขาบอกแพ้ยาค่ะ
อืม
แล้วเขาก็ปั๊มหัวใจขึ้นมาลูกก็ หลับไป 2-3 วันค่ะ ก็ฟื้นขึ้นมา
แล้วเราทำยังไงคะพอแม่ผัวโทรมาว่าลูกจะตายแล้วเนี่ยต้องเอาลูกรีบมาเดี๋ยวนี้เลย
ก็หนูก็ลนเลยค่ะ ร้องไห้ตลอดเลยคิดว่าสิ่งที่ทำก็โทษตัวเองมาตลอด
อืม
ว่าเพราะตัวเองทำเลวหรือเปล่าอะไรเงี้ย
น้องกี่ขวบแล้วคะวันนี้
10 ขวบค่ะ10 ขวบ11 ขวบ
แล้วเราได้พากลับไปหาร่างทรงคนนั้นไหมคะที่คุณแม่ผัวให้รีบไปเนี่ย
ตอนนั้นหนูก็ลนหนูก็ทักทุกเพจทุกอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ บอกตรงมีเงินเหลืออยู่1,000 เดียวสุดท้ายหนูก็ผัดเขาจนถึงทุกวันเนี่ย
กี่เดือนมาแล้วคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้
ไม่กี่เดือนค่ะ
แล้วลูกสาวคุณเคยเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม
เคยค่ะมีผู้หญิงจ้องหน้าเหมือนแห่ใส่เนี่ย
ว้าย แล้วน้องเป็นไงอ่ะ
ก็ไม่เป็นค่ะแต่ว่าลูกคนกลางบอกว่าเคยเห็นผู้หญิงเดิน แวบหน้าบ้าน
อย่างนี้จริงๆตอนนี้ลองให้หมอปลาเนี่ยตรวจดูก่อนสิ
ดูดิในนี้เขามีอะไรไหมพี่หมอเห็นอะไรไหม
ว่ามีอะไรไหม ถ้าหมอปลาบอกไม่มีเนี่ย
สัมผัสก็ได้อะ
เดี๋ยวพี่ให้ไปโรงพยาบาล
อ่ะพี่มาจับเขาหน่อยมา
เปิดหน้าดูหน่อยไหมแต่ว่าเซ็นเซอร์ให้เพราะหมอ
งั้นนั่งหันหลังได้ไหมคะแล้วพี่หมอปลายืนหันหน้ามาทางนี้มา
โอเค คือ เปิดหมวกหรือไม่เขาไม่เห็นหน้าหนูหรอกโอเคขออนุญาตนะ หนูตั้งสติมันไม่มีอะไรเลย คือมันเกิดจากสิ่งที่เขาโทษตัวเองไง ว่าใครอยู่ใกล้เขาต้องมีอันเป็นไปมันเหมือนว่าจิตมันฝังใจอ่ะ
ไม่มีผีใช่ไหมเอางี้ก่อน
ไม่มีไม่มีไม่มีหนูไม่มีเลย
ไม่มีอะไรผิดปกติเลยใช่ไหม
ลูกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ข้างนอก
เดี๋ยวหมอเขาเดินไปดูลูกหน่อยเดี๋ยวเขามาบอกว่ามีอะไรไหม
อ่ะโอเค
อ่ะหนูใส่
งั้นระหว่างนี้ใส่หมวกใส่แมสก่อนนะคะ
อ่ะทีมงานพาไปหาลูกเขาหน่อยดิ
ยังไงคะคุณหมอ
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีอะไรนะ
ลูกผู้หญิงใช่ไหมลูกผู้หญิงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่มันเป็นแบบนี้พี่นึกถึงตราบาปของพี่แล้วพี่เอาตราบาปตรงนี้มาเป็นที่ตั้ง ว่าฉันทำสิ่งที่ไม่ดี1 2 3แต่ผีไม่มีแต่วันนี้เข้าใจว่าหนูเจอแรงกดดันหลายๆเรื่องวันนี้หมอปลาอยากให้หนูเริ่มต้นชีวิตใหม่อดีตมันแก้ไขไม่ได้หนู แต่สิ่งที่มันแก้ไขได้คือวันนี้ และวันต่อไป ที่เขาตายเนี่ยมันมีเหตุผลของเขาอยู่แล้ว นะอย่าโทษตัวเอง
เท่าที่พี่ประเมินดูเนี่ยหนึ่งคือเขามีภูมิหลังแล้วตั้งแต่เด็กๆมันถูกฝังไว้ในหัวใจว่า
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่โดนย่ำยีมาแล้วอ่ะ
มันเป็นเรื่องหนึ่ง รอบๆตัวก็มีแต่คนเสียชีวิตก็มีความรู้สึกว่ามันก็ผูกพันกับตัวเอง
ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะผู้หญิงเราเนาะอะไรในอดีตมันผ่านมาแล้วไม่ต้องสนใจเราสนใจแค่วันนี้กับอนาคตกับคนที่เหลืออยู่รอบๆตัวเราพอ
สิ่งสำคัญตอนนี้คือคุณแม่ต้องตั้งหลักให้ได้วันนี้พวกเราช่วยคุณอย่างเต็มที่หวังว่าหลังจากนี้คุณจะได้ความเป็นตัวเองกลับคืนมาอย่างมีความสุขและกลับไปใช้ชีวิตอย่างครอบครัวแบบไม่ต้องกังวลอะไรอีกให้กำลังใจคุณเป้นะคะขอบคุณค่ะ